เอกถ่ายคลิปอยู่เอกถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ นี่ เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
พอลูกค้ากินไปมันหนีบปากเขามากเลย
ใช่ไหม อุ้ย อุ้ย
มันทรมานเกินไปไหม
อย่าดราม่ากันนะครับ หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านยำครกจกกีนะ กับบรรยากาศทะเลสวยๆข้างหลังนะนี่สะพานใหม่ เดี๋ยวสวัสดีทักทายน้องบีทก่อน น้องบีทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะจะเอาหอยนางไอ้อันนี้อันนี้อันนี้
นี่
เขียนเลยค่ะ ตัวเองเขียน เขียนที่มันเป็นช่องว่างๆก็ได้ที่ไม่ที่ไม่ใช่เมนูมันตัวเองใช่
แล้วก็บวกไปดิ
บวกไปเลย
บวกไปก็ได้เดี๋ยวเขาก็คิดต่างหาก
อ๋อบอกไปเลย
อ่าเดี๋ยวหนูคิดให้
ตำพริก
เมนูเท่าไหร่นะ
ค่ะ กันหนึ่งเนาะ ปลาร้าไหมพี่
ปลาร้าด้วย
โอเคค่ะรอแป๊บนะคะ หนีใหญ่จัง
อืม
อะไรใหญ่นะ
หนีอ่ะ
เดี๋ยวลืมทักทายตองนวลสวัสดีตองนะตองนวลสวัสดีครับมี
สวัสดี
เอฟ ซี บอกตองนวลว่ายสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
นี่เดี๋ยวดูดูนี้เซ็กซี่น่าดูไหนหันมาดู
อย่าซูมอย่าซูม
อะไรเจ๊กี
หนีใหญ่มาก
กีใหญ่มาก
อุ้ย กีแปลว่ารองเท้านะครับ
เกิบอันนั้นเกิบแล้ว
เหรอ นี่ชิมตองนวลชิมครกแรกเลยนะ เป็นไงหนู
โอเคได้
โอเค
ทำไมไอ
<laughs> เป็นปอบหรือเปล่า
พริกมันขึ้นจมูก
พริกมันขึ้นสมองนะ
ขึ้นจมูกขึ้นสมอง
นี่ใส่กล่องภาชนะใหม่นะ สวยงามเลย มาดูหน้าร้านนะครับ อืม ที่เป็นหมูยอไข่แดง ต่อด้วยยำหอยนางรม วิน้องบีทหอยใหญ่เหมือนเดิมดูดูนี่ดูนี่โอ้โห ไม่ว่ากล่องอะไรใส่เข้าไปกระจุกกีเหมือนเดิมนะครับ อืม
ไป หอยนางรมหมึกกุ้งสุก
ยำเลยดีครับ ต่อด้วยยำหอยนางรม
เมนูในกระปุกเลยนะคะ พวกประเภทไข่ไม่มีนะคะวันนี้ไข่ปลาไข่ปูไข่แมงดา ไข่ปลาหมึกก็ไม่มีนะคะนอกนั้นมีหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ที่กีลืมซื้อไข่
ไม่ได้ลืมซื้อไม่ไปซื้อ
ไม่ไปซื้อไข่
ไม่สบาย
<laughs> อ๋อ
เราต้องตื่นเช้า
เชิญได้ค่ะด้านบนเลย
สภาพยังไม่ค่อยดีนะครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
จ๋า ของตัวเองร้อยแปดสิบบาทลูก
หอยนางรม
ได้เลย
ปิ้ง
ดูเมนูก่อนได้นะคะ
ดูเมนูในกระปุกได้นะคะ
ไม่มีแค่พวกที่เป็นคำว่าไข่นะคะนอกนั้นมีหมดทุกอย่างนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรอีกไหม อันนี้นะคะ
ค่ะ
นี่เปิดร้านใหม่บินเข้ารัวๆเลยนะอะไรอะไร
เมื่อวานมี ลูกค้ามาจาก กรุงเทพต้องการมากินปลาหมึกโอ้บอกว่าครั้งหน้ามาแล้วก็โทรมาบอกนะ
อืมค่ะ
จะได้ปลาหมึกอร่อยอร่อยเหลือไว้ให้เยอะๆเพราะปลาหมึกร้านเจ๊กีขึ้นชื่อมาก
อ๋อ ไหนไหนหูยชิ้นใหญ่ชิ้นโต
ไม่บูดไม่เน่าสังคังยังไม่ขึ้น
<laughs> ไปเกี่ยวอะไรสังคัง ฮัลโหล
ปลาหมึกไม่ได้อาบน้ำ
อ๋อปลาหมึกไม่ได้อาบน้ำนะครับขี้เกลือก็พอแล้วมั้ง
ชิม
โอเคได้
อืม กลิ่นปลาร้านะมันโดนกับน้ำมะนาวโดนกับมะนาวเข้าไปนะครับ หอมมากนะทุกคน
แม่รับอะไรดีคะ มีทุกอย่างที่ไม่ใช่ไข่นะคะ
โอ้ยดูหอยดูหอย
ชิ้นนี้นะสองร้อยบาท
ชอบหอยใหญ่มาก
เหลาทะเลรวมยำหอยแครงเผ็ดกลาง
ต่อด้วยเหลาทะเลรวม โอ้ยอะไรเนี่ย นี่เผ็ดกลางนะ <laughs> มองลูกค้าด้วย เดี๋ยวก็สาบกีนะหนู
รับอะไรดูเมนูในกระปุกได้นะคุณพี่ค่ะพวกประเภทไข่หมดแล้วนะที่มีคำว่าไข่อยู่ข้างหน้านอกนั้นมีหมดทุกอย่าง
นี่ วันนี้ท่องมาเลย
วันนี้ผู้ชายน้อยเนาะ
<laughs>
มีแต่ผู้หญิงเต็มเลย
นี่ไม่ตั้งใจมาขายของตั้งใจมาหาผู้ชาย
ไม่ก็มีลูกกันหมดละ
พี่กีมียังลูก พี่กีมีลูกยัง
ไม่มี
ไม่มียังหาเนื้อคู่ไม่ได้นะ
ยังไม่มีใครมาเย็ดเลยจะมีลูกได้ไง
อืม
ต้องไปทำรังไข่เทียม
อืม มันหอมจริงๆปลาร้าโดนกับมะนาวเข้าไปนะ กลิ่นมันแบบฟรุ้งฟริ้งมากเลย
ต้องโดนน้ำว่าว
เฮ้ยเหนื่อย นี่
ได้ครับ สองร้อยบาทค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ในทะเลรวมนะคะ
นี่มาดูนี่หมึกหมึกเด้งเด้งหมึกเด้งเด้ง โอ้ยกุ้งตัวใสมาก นี่หอยแครงกำไป กำเข้าไป
มา ตัวนี้หายไปไหนวะตัวที่จะฆ่ามันก่อนเพื่อน
โดนน้ำแข็งก็น็อกหมดแล้ว โดนน้ำแข็งก็น็อกหมดแล้วปูอ่ะ เอกถ่ายคลิปอยู่เอกถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่
นี่
เฮ้ย
ดูดู
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
พอลูกค้ากินไปมันหนีบปากเขามากเลย
ใช่ไหม อุ้ย อุ้ย
มันทรมานเกินไปไหม
อย่าดราม่ากันนะครับ มันสดจริงมันสดจริง
อย่าเด้อ
อย่าดราม่ากันนะ อะไร
ชิมยัง
มาพี่หนุ่มชิมให้มามามา มามาพี่หนุ่มชิมให้มา
ให้ตองนวลก่อน
อย่าดราม่ากันนะครับของเป็นอาหารนะ น้องบีทเล่นอะไรเนี่ย อืม ปูมันตายแล้วนะแค่เซลล์มันยังเซลล์มันยังได้อยู่นะ
อืม ถ้ากินนี่คือจะฉ่ำนะดูเนาะ
ฉ่ำว้าวเลย สดมาก
สามร้อยยี่สิบบาทนะ อันนี้ยำกุ้งทูโทนแล้วปูมาเนาะ ปลาร้าเผ็ดกลาง
นี่
ผงชูรสครึ่งทัพพี เราต้องสั่งสังหารโหดปูม้าอีกแล้วเลยเนี่ย
ฮะ ปูมันตายหมดแล้วแต่เซลล์เซลล์มันยังไม่ตายเฉย
ยำแซลมอนเหมือนกัน
ย่างค่ะลูกมีค่ะ
ๆมีอีก
น้องก็เห็นไหมเราถูกว่าเขาต้องซื้อแต่แซลมอน
อืม
เพราะแฟนเขาใช้มาซื้อ ไม่แน่ใจลองถามเขาดู
ถามเขาดู
อันนี้เจ๊มาตัวหนึ่งแซลมอน ค่ะสแกนด้านนี้เลยค่ะคุณพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะ มันดันอะไรเนี่ยพี่หนุ่ม
เท่าไหร่นะคะ
สามร้อยค่ะสามร้อย
สามร้อยยี่สิบ
นี่น้ำกำลังขึ้นเลยนะ
ยี่สิบ
เทียมร้อนเลยหนู
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของหนูอยู่ไหนเนาะอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปลาร้าข้นมาก
ตอนร้านร้านน้องบีนะพอโดนผงชูเอ้ยอะไรไม่ใช่ผงชูรสโดนมะนาวเข้าไปนะ หืมกลิ่นมันหอมนะพี่หนุ่มมายืนอยู่ใต้ลมนะ ทำให้น้ำลายสอนะ
พูดความจริงทำไมโดนผงชูรส
<laughs> ไปเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะเป็นยำอะไรเอ่ย นี่อันนี้เป็น two-tone เหรอหนู
โทนค่ะ
two-tone นะครับ นี่ นี่ใส่เข้าไป
ว่าอีกอันอะไรวะ
ปูม้า มาต่อด้วยยำปูม้านะครับ มาด้านนี้
ตายแล้วตัวเนี้ย ได้แล้วตายแล้ว ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มาก อะไรอ่ะ
กูก็ว่าใส่น้ำแข็งมาแล้วนะทำไมน้องไม่ตายวะ
โหแน่นมาก แน่นขนาดนั้นเลยเบสโอ้โห ดูเนื้อใสๆใสๆ
เลิศไหมเลิศไหม
ปูสดแน่นมากนะวันนี้นะ
นี่ค่ะ อย่าหนีบแม่นะลูกนะ แม่ขอร้องแม่ทำมาหาแดก
นี่โอ้ยดูเนื้อเต้นๆสดมาก ทุกคน
สดไม่ไหวจะเคลียร์เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่สดกว่านี้ก็ ไม่รู้ไปหาที่ไหนแล้วนะ อืมอืม
เอาน้ำเหรอ
เดี๋ยวปิดท้ายที่ชุดนี้เลยดีกว่า
หนักไหม
อืม
ได้ไหม โอเค
อืม โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
สองร้อยสี่สิบบาท
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะน้องบิ๊กเดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ โชคดีค่ะ